สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมช่อง Fatty and Friends นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวน้ำหอมจาก ที่ทางบ้าน request เข้ามานะครับ เขาบอกว่าน้ำหอมตัวเนี้ยเขา ได้ใช้เป็นขวดแรกนะครับ ก็คือว่าเป็นน้ำหอมขวดแรกนั่นแหละ อ่าแล้วรู้สึกว่าแฟนเขาเนี่ยชอบมากแล้วชอบค่อนข้างชอบกลิ่นแนวทำนองนี้ ก็เลยอยากจะสอบถามว่ามันจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับเจ้าตัวนี้ไหม อ่า ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้า Mont Blanc Explorer ที่เขาใช้มาเนี่ย เจ้าตัวนี้เนาะที่เขาขอให้รีวิวเข้ามา มันเป็นน้ำหอมที่โด่งดังนะ เป็นน้ำหอมที่ดังในระดับหนึ่งเลย ก็คือ mass แบบว่าบางคนเนี่ยถ้าชอบก็คือชอบจ๋าไปเลย ก็จะติดแบบ top สิบ ของเขาเลยนะครับ เป็นน้ำหอมในราคาเป็นราคาที่ดีอ่ะแล้วก็คือเราเลือกใช้ได้ง่ายมากนะครับ กลิ่นมันเนี่ยจะมีความ fresh spicy มีความเย็นๆ คุณฉีดเข้ามาเนี่ย คุณจะรู้สึกว่ามันเย็น มันสดชื่นนะครับ ในวันที่อากาศอบอ้าว ในวันที่อากาศร้อนอย่างเมืองไทยเนี่ย เจ้าตัวเนี้ยมันคือมันจะกินขาด มันจะชนะทุกตัวเลยนะครับ มันมีความเย็นยิ่งกว่าเจ้า Acqua di Gio ซะอีกนะ เออ แต่ว่า ด้วยราคาที่มันดีด้วยแล้วเนี่ย สองพัน กว่าบาท สามพัน เนี่ย มันทำให้เราเนี่ยฉีดได้โดยที่เราไม่ต้องกลัวมันจะหมดเลยนะครับ ฉีดไปเลย สามพัน กว่าบาท ขวดละ สามพัน คุณฉีดได้ สามสี่ เดือนเนี่ย คุณก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณก็ไม่รู้สึกว่ามันเปลืองอะเพราะว่าน้ำหอมมันราคาดีแล้วมันทำให้ตัวคุณหอม มันก็เท่านั้นเองนะครับ แล้ว ข้อดีของมันอีกอย่างเนี่ย คือมันเป็นน้ำหอมที่สดชื่น ฉะนั้นแล้วเนี่ย โอกาสในการใช้งานของมันเนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าคุณจะฉีดไปทำงาน ฉีดไปงานทางการ หรือว่าจะฉีดไป เที่ยว คือมันมันค่อนข้างครอบคลุมมากนะครับสำหรับสำหรับเมืองไทยเนาะ อืม ผมมองว่าถ้าใครใช้น้ำหอมตัวนี้เป็นตัวแรกเนี่ย แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว คุณไม่รู้จะใช้น้ำหอมอะไรเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าน้ำหอม first entry เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลย แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำต้นหอมที่มันมีความ fresh ก่อน เพราะว่ามีความ fresh เนี่ยมันจะใช้งานง่าย แล้วคุณจะได้ใช้มันบ่อย อ่ะ ส่วนน้ำหอมที่มีความเทียบแล้วก็โทนใกล้เคียงกันเนาะ ถ้าคุณอยากจะหาความแหวกแนวไปนิดนึงในช่วงท้ายโน้ตของมันเนี่ยระหว่างวันเนี่ย ผมก็จะให้เจ้าตัว Profondo Acqua di Gio Profondo นะครับ ส่วนตัวที่มีความใกล้เคียงสุดๆเลย ผมมองว่าจะเป็นตัวเจ้า Davidoff นะครับ Cool Water แต่ว่าความแตกต่างมันก็อยู่ที่ประมาณ top note หรืออะไรเงี้ยที่ไม่มีความ fresh จากเจ้าตัว Bergamot fresh citrus อะไรอย่างนี้เนาะ แต่จะมีความเย็นๆ woody woody อะไรเงี้ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ มันจะค่อนข้างคล้ายๆ คล้ายคลึงกันมากนะครับ อ่ะแล้วเรามาพูดถึงข้อเสียเจ้าตัว Mont Blanc กันดีกว่า เจ้าตัว Mont Blanc เนี่ยข้อเสียของมันคือเรื่องการกระจายตัวแล้วกัน อ่ะแล้วก็เรื่องของความติดทนนาน คืออันเนี้ยเป็นใบ tester ที่ผมไปลองมาที่ช็อปจากเมื่อวานนะครับ ผมได้ฉีดไปประมาณช่วง สิบโมงอะไรเงี้ยเนาะประมาณ สิบ สิบโมง อันนี้ก็ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสอง บ่ายสองของอีกวันหนึ่งแล้วมันเป็นตัว อี ดี พี เนี่ย เมื่อผมดมไปเนี่ยคือกลิ่นจางมากแทบไม่เหลือแล้ว แทบไม่เหลือแล้วนะครับ ต้องใช้คำว่าแทบจะไม่เหลือเลย ฉะนั้นผมมองว่า ถ้าคุณฉีดเจ้าตัวเนี้ย มันคงให้ ความหอมคุณได้ราวๆประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ สี่ถึงห้า ชั่วโมงถามว่าเพียงพอไหม ผมต้องบอกก่อนเลยว่า มันแล้วแต่คน แต่ถ้าตัวผมนะ ผมมองว่าไม่พอ เพราะว่าเราฉีดน้ำหอมทีนึงเนี่ยเราออกจากบ้านไป เราทำงานเนี่ยอย่างน้อยๆนะ ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศทั่วๆไปเนาะ มันก็จะอยู่ราวๆประมาณ แปด ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นบวกๆใช่ไหม ฉะนั้นการที่เราจะฉีดน้ำหอมออกจากออกจากบ้านไปสักตัวหนึ่งเนี่ย เราก็มีการ expect ว่ามันเนี่ยจะอยู่ last long จนถึงเราเลิกงานกลับบ้าน หรือระหว่างที่เรานั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ต้องยังอยู่ใกล้คนที่มากมาย ฉะนั้นการที่น้ำหอมมันจางไวเนี่ยภายในเวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนี่ย มันทำให้เราอาจจะขาดความมั่นใจหลังจากช่วงที่เรากำลังกลับบ้านก็ได้ เพราะเป็นช่วงที่เราเหนื่อยล้า เริ่มมีกลิ่นตัวบ้าง เพราะว่ามีความเหนื่อย มีความอะไรเข้ามานะฮะ เหงื่อเริ่มออกอะไรอย่างนี้เนาะ คนเยอะแออัด ผมก็เลยมองว่าเจ้าตัวนี้มันมันให้ความติดทนเนี่ยไม่ค่อยดี performance ค่อนข้าง กลางๆนะ แต่ด้วยราคาที่ดีแล้ว สองสามพัน กว่าบาทเนี่ย มันทำให้ผมมองว่า คุณเนี่ย ฉีดไปได้เลยโดยที่ไม่เปลือง คุณจะฉีดเยอะประมาณ เจ็ดแปด สเปรย์ก็ได้นะครับ เป็นน้ำหอม fresh เนี่ยคือมันมันค่อนข้าง ใช้งานง่าย แล้วก็ คือคุณจะฉีดมากกว่า ห้า สเปรย์เนี่ย มันไม่มีความอึดอัดอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าจะให้แนะนำสำหรับการใช้งานเนาะผมมองว่า คุณอาจจะต้องมีขวด travel spray นะ ก็คือเอาไว้ฉีดเติมหลังเลิกงาน ถ้าคุณจะต้องเตรียมไปออกงานหรืออะไรเงี้ย เพราะด้วย performance ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำมากนะครับ แนะนำว่า ให้พก travel spray หรือถ้าคุณไปซื้อขวดใหญ่มาแล้วเขาแถมตัว tester มาอย่างนี้ คุณก็เก็บไว้แต้มระหว่างวัน ก็คือไม่ต้องแต้มเยอะนะ ก็คือเจ้าตัวนี้มันแค่ สี่จุดห้า เอง น้อยนิดนะ แต่คุณก็เอานิ้วแต้มๆ แค่ตรงจุดชีพจรตรงคออะไรเงี้ย ไม่ต้องให้มันแบบฟุ้งเหมือนเหมือนวันเหมือนช่วง ตอนกลางวันอะไรเงี้ยที่เราต้องการเนาะ เราแค่กลับบ้านแค่อยากให้ตัวเรามีความออร่าความหอมใกล้ๆประมาณ เนี่ยไม่เกิน สิบเซนติเมตรอะไรเงี้ยเนาะ อืม ตัวนี้เนี่ยเอาจริงผมไม่ได้ชอบน้ำหอมโทนเย็นหรือโทนสดชื่นมากสักเท่าไหร่เนาะ ด้วยกลิ่นที่มันเป็นอย่างนี้ไปทั้งวันเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยถูกใจผมนะก็เลยจะมีแค่ตัว tester ติดไว้ก็เพียงพอแล้วนะครับหรือวันไหนที่เราอยากจะลอง apply แล้วก็ใช้งานได้นะครับ อ่ะแล้วอาจจะมีอีกตัวหนึ่งนะที่ผมมองว่าถ้าคุณชอบแนวนี้นะคุณอาจจะชอบอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันเป็นน้ำหอมที่ดังอยู่แล้วแล้วก็คุณน่าจะเคยได้ยินชื่อมานะครับนั่นก็คือเจ้า Dior Sauvage นะครับ เป็นน้ำหอมโทนแบบ Fresh Spicy เหมือนกันเลยนะครับคือตัวดังด้วยตัว อี ดี ที นะไม่ใช่ตัว อี ดี พี หรือตัว Perfume นะครับเป็นตัว อี ดี ที นะ Eau de Toilette นะครับ คือคุณเนี่ย มีสองตัวเนี้ยคือค่อนข้าง คล้ายคลึงกันเลยแต่ว่าเจ้าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเทใจไปให้เจ้าตัว Sauvage มากกว่านะครับ อ่ะ ก็ปิดท้ายที่ผมจะให้ ความชอบแล้วกันเนาะเป็นเรทความชอบแล้วกันโดยรวมของเจ้าตัวนี้นะผมให้อยู่ราวๆประมาณ หกจุดห้า เท่านั้นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ อ่ะ หกจุดห้า เนี่ยเพราะผมไม่ได้ชอบกลิ่นแนวนี้แล้วก็เรื่อง performance มันเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับถ้าเทียบกับเจ้าตัวที่มันเป็น อี ดี พี แล้วเนี่ยมันควรจะอยู่ได้นานกว่านี้ ถ้าให้ผมแนะนำสำหรับคนที่อยากจะซื้อ first entry นะ ถ้าไม่ติดเรื่อง budget นะครับ คุณก็ไปซื้อเจ้าตัว อ่า Acqua di Gio น่าจะเหมาะกว่านะครับ Acqua di Gio หรือเจ้าตัว Sauvage เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับเพิ่มทุนใหม่นิดนึงเองเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ต่างกันมากราคา อืมคุณก็อาจจะได้ของที่มันติดทนนานแล้วก็มีความ หอมหอมนานใช้คำว่าหอมนานแล้วกัน อ่ะก็อันนี้คลิปรีวิวสั้นๆเนาะสำหรับ Mont Blanc Explorer นะครับคงจะได้คอนเซ็ปต์คร่าวๆเกี่ยวกับ เอ่อเกี่ยวกับโทนกลิ่นน้ำหอมของมันแล้วเนาะมีความเย็นๆสดชื่นนะครับอะไรทำนองนี้ และคลิปต่อไปเนี่ย ผมจะมารีวิวน้ำหอมตัวหนึ่ง อ่ะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ก็คือเจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ บอกก่อนว่า กลิ่นดีเทียบเท่ากับน้ำหอมราคาหลักหมื่น แต่ คุณสามารถ save money ได้ โดยการมาซื้อขวดแค่ พันกว่าบาทนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือ Club de Nuit ตัว Perfume ด้วยนะครับตัว Perfume อันนี้ก็เลยจัดเซตใหญ่มา หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับกล่องยังซีลอยู่เลยเนาะก็เดี๋ยวจะยกไปรีวิวเต็มในคลิปหน้านะครับเจ้าตัวนี้นะ แล้วก็ จะมาดูกันว่ามันดีจริงสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ Club de Nuit ของ Armaf นะครับโปรดติดตามคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ